ปฐมบทเลย
ปฐมบท
อ่า
ครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรก
นี่คือบล็อกแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยคือบล็อกแรกเลย เป็นเหรียญยอดประสบการณ์
อืมเขาบอกว่าใช้แทน
แน่ อ่า หลวงพ่อกันได้เลย
ใช้แทนขอเบ็ดได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห
นี่ นี่เห็นไหมอ่า เอามาเปรียบเทียบนะ ระหว่างวัดพนกกับวัดสแกเออเดี๋ยว
บล็อกหน้าคือบล็อกเดียวกันใช่ไหมครับพี่นิว
อ่าขวามือเป็นวัดพนก ซ้ายมือเป็น
วัดสแก
วัดสแก
อืมครับผม
เชื่อไหมว่าเราแยกข้างหน้าได้ด้วย
จริงไหมครับ
ดูข้างหน้ารู้ข้างหลัง ถ้าคนที่ชำนาญชำนาญจริงๆนะ
ครับ
ให้ดูที่กระหนกข้างด้านใต้
เอาละพี่นิวเผยทริคแล้วนะครับทุกคน
อ่า
อืม
คนที่ทำบุญที่วัดพนกเนี่ย ตอนที่จัดงานฉลองเนี่ย
ครับ
จะได้รับกับมือหลวงพ่ออั้น
วัดพระญาติ
ใช่แล้ว
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาส
อืม
คนที่ทำบุญที่วัดพนกเนี่ย ตอนที่จัดงานฉลองเนี่ย
ครับ
จะได้รับกับมือหลวงพ่ออั้น
วัดพระญาติ
ใช่แล้ว
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสวัดพญาที่เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อการเลย
โอ้โห โอ้โห
คือเจ้าอาวาสวัดพนก
ครับ
ก็นิมนต์กลัวที่จะไม่ขลัง
ครับ
ก็นิมนต์
หลวงพ่ออั้น
หลวงพ่ออั้นไปเป็นคนไปแจก เพราะสมัยก่อนหลวงพ่ออั้นดังมากหลวงพ่ออั้นนี่คือตัวแทนหลวงพ่อกันเลยนะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพระ โอ้โหครับผม
ใช่เป็นคนสร้างเหรียญทั้งหมดให้หลวงพ่อกันปลุกเสก
อืมครับ
ใครๆก็ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่ออั้นมาก
อื ม
แม้กระทั่งหลวงปู่ดูหลวงปู่ศรี
ครับ
อาจารย์เฮง
ครับ
ทุกคนก็ให้ความเคารพหลวงพ่ออั้นวัดพญาต
อืมครับ
ซึ่งทุกวันนี้พระเครื่องของท่านราคาถูกแสนถูก
ถูกจริงครับแต่พ่ออั้นใช่ครับผม
<laughs> ไม่มีคนเล่น เออ
ก็อย่างที่บอกครับพี่นิวอย่างหน้าหน้าปีหน้าที่เขียนว่าสองห้าศูนย์ห้าเนี่ย
อ่า
อย่างพานกหนึ่งบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองบล็อกที่สามบล็อกที่สี่เนี่ยครับ
อ่า อ่า
เหรียญเนี่ยสร้างทั้งหมด
อย่างละหนึ่งพันเหรียญ
อย่างละหนึ่งพันเหรียญ
รวมกันทั้งหมดสี่บล็อกเอ้ยฮะสี่บล็อกบวกหนึ่งคือบานก
ครับ ใช่ครับ
ทั้งหมดห้าพันเอง
โอ้โหแล้วพี่นิวครับอย่างราคาเนี่ยต่างกันเยอะไหมครับตั้งแต่พานนกถึงบล็อกสี่เนี่ยครับ
ก็นิยมสุดต้องเป็นพันนกใช่ไหม
ใช่ครับ
พันนกก็เป็นหลักหมื่น
หมื่น
หมื่นกลางๆใช
ประมาณหมื่นกลางๆนะครับอื่
สวยๆก็อาจจะสักสามหมื่นสี่หมื่น
ม อืมครับ
ใช่
ก็ยังถูกนะครับพี่
แต่มันหาไม่ได้อะ
อืมครับพันเหรียญนะ
มันไม่เจอสวย มันไม่เจอสวย
ใช่
ปัญหาคือมันไม่เจอสวย
ใช่
บล็อกแรกก็เหมือนกัน
ครับผม
ถ้าสวยๆก็สามสี่หมื่น
บอกเป็นศูนย์ห้าบล็อกแรกบล็อกหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ต้องสวยๆ เออไม่สวยก็หมื่นกว่าบาทสองหมื่น
อ
ใช่ไหมื
มครับผม
คือพระพวกนี้บางทีมันการเก็บรักษาอาจจะไม่ค่อยดี เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยซื้อพี่โยมาเนี่ย
อืม
ซื้อซื้อพี่โยอยุธยามาเนี่ย
แต่สวยนะครับ
เห็นไหมจะเทียบได้เลยว่าความสวยเนี่ยนะอ่าอย่างเงี้ย
ครับผม
คือ สภาพที่เราเจอทั่วๆไปก็อยากอยากจะประมาณนี้
ใช่ครับ
นี่ขวานี่สวยมาก ซ้ายนี่ก็สวยแล้วนะถือว่าสวยแล้ว
อืมครับผม
อืม แต่ไม่ค่อยอยากจับมากเลยผิวไฟโอ้โห
อืมสวยจริงครับ
อยากเพิ่งอยากเอาเพิ่งปั๊มเมื่อวาน
<laughs> อ่ะกลับกลับมาที่บล็อกสองครับ
อ่าบล็อกสองก็หมื่นต้นๆอ่าหมื่นต้นๆโอ้โหหายากบล็อกหนึ่ง
ประมาณหมื่นต้นๆแต่ก็ ความหายากก็เหมือนกันอีก <laughs> อ๋อหายากก็บล็อกหนึ่งจริงครับผมไม่เคยซื้อเหมือนกัน
อ่ะจริงไหม เออ บล็อกสามก็หลักพันบล็อกสี่ก็หลักพัน
อ๋อ ประมาณไหนครับพี่นิว
ก็ห้าหกพัน
อ๋อ
สี่พันสามพัน
แล้วแต่ความสวยเนาะ
แปดพันแล้วแต่ความสวย
อ๋อ โอเคครับ
ผิวไฟ จานชัด
อืม
องค์พระคมโอ้โหความสมบูรณ์อันนี้เรื่องราคาอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนละ
ครับ อ่ะครับผม
ใช่ป่ะว่าได้ถูกบ้างแพงบ้าง
ครับ
พระสวยก็แพงพระสวยก็ต้องแพงเป็นเรื่องธรรมชาติพระไม่สวยก็ถูก
ครับผม อื
นะอื
มแต่ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมหรือว่า
ม
เอฟ ซี ทุกท่านน่ะ ที่ยังไม่ทราบนะครับว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยทำเหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นปีศูนย์ห้าด้วยแล้วนะครับผมว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับน่าใช้มากน่าแบบเอามาห้อยคอมากครับ
อืม อาราธนาได้ติดตัวได้อืมพุทธคุณดีแน่นอน
ใช่ โอ้โหติดตัว โอ้โหผมว่านี่ก็ไม่ต่างจากขอเบ็ดนะครับ
แน่นอน
แน่นอนใช่ไหมครับพี่นิว
ก็หลวงพ่อใหญ่บอกแล้วไงไอ้หลวงปู่หลวงหลวงลุงดำเนี่ยท่านยังพูดเลยบอกว่า
ครับ
หลวงปู่ท่าน
ครับ
อัญเชิญบารมี
ครับ
หลวงพ่อกันออกมาอธิษฐานจิตก่อนปืลุกเสกก่อนแล้วท่านค่อยเสกเพิ่มใช่ไหมเวลาใครถามหลวงปู่ดูว่า
อ ม
เหรียญเนี่ยคือรูป ท่านใด
ครับ
เวลาสมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าเหรียญนี้คือคือใคร
หลวงพ่อกันอ๋อ
หลวงปู่ท่านจะไม่ตอบว่าหลวงพ่อกันนะ ท่านจะตอบว่า
อ้าวแล้วท่านตอบว่าอะไรไงครับ
อุปชาข้า
อ๋อก็หลวง
อุปอุปชานี่เหมือนพ่อเลยนะ เหมือนพ่ออีกคนนึง
อืม ครับผม
อืม
โอ้โห
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หลวงพ่อกันนอกวัดออกนอกวัดสแกไหม
ใช่ ก็ ใช่ ใช่ครับได้ครับคือ
อ่า
ก็จะมีอีกอีกเป็นรุ่นที่ถัดไปอีก
พาลงมาอ่ะ
อ่าเป็นปีหนึ่งกว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
พอวัดต่างๆเห็นว่าวัดสแกวัดพนกได้สร้างแล้ว
อ่า
ทีนี้ก็ไปปรึกษาหลวงพ่อใหญ่เหมือนเดิม
อ๋อเจ้าอาวาสวัดเรานะครับวัดสแก
อ่าหลวงพ่อใหญ่ไปปรึกษาหลวงพ่อใหญ่เหมือนกันว่าจะสร้างเหรียญหลวงพ่อกันเนี่ยสร้างเหรียญออกมาให้ทำบุญทำเป็นรูปอะไร
ครับ อืม
หลวงพ่อใหญ่ท่านก็บอกอ้าวหลวงพ่อกันสิเหมือนกัน
อ๋อครับผม
อ่าไปเริ่มต้นที่
ครับ
นอกวัด
นอกวัดนะครับ
อ่า
เป็นวัด
อันนี้เป็นวัดอ้ออันนี้ไม่ยังยังไม่นอกวัด
อันนี้เป็น
ยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้าวัดสแกปีหนึ่งหก
อ่าเป็นเป็นหนึ่งสองก่อน
อ๋อหนึ่งสองก่อนใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้หนึ่งสองไม่มีพศก่อนอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ยังออกอยู่ในวัดสแกอยู่
อ๋อ <laughs> โอเคครับ
อันนี้เป็นสองห้าหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แบบไม่มีพศด้านบน
ไม่มีพศด้านบนนะครับแล้วเหรียญนี้
อ่าบล็อกหลังก็เหมือนบล็อกสามบล็อกสี่
อ
อ่า
ื ม ครับ
อันนี้สร้างก่อนอันนี้จานหน้า
อ๋ออันนี้จานหน้าด้วย
อ่าอันนี้จะจานด้านหน้า
อืมอันนี้เป็นจานหลวงปู่ไหมครับ
หลวงปู่จานนี่ครับ
อ๋
ปีหนึ่งสองหลวงปู่ยังแข็งแรงอยู่เลยเสร็จปุ๊บจากอันนี้
อ ครับ ครับผม
ก็เป็นปีหนึ่งสองเหมือนกัน
เป็นปีหนึ่งสองเหมือนกัน
ยกช่อฟ้าวัดสแก
ยกช่อฟ้าอืมอ่ะครับผม
อันนี้หนึ่งสองครั้งที่หนึ่งนะ
ครับผม
อันนี้หนึ่งสองครั้งที่สอง
อ๋อ
อ่า
ครับ
พอทำครั้งที่หนึ่งเสร็จพอจะทำครั้งที่สองก็ใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกันโดยลบพศสองห้าศูนย์ห้าออก
อืม อ๋อครับผม
จะสังเกตได้ว่าบล็อกหน้าจะเหมือนบล็อกสามกับบล็อกสี่โดยใช้การลบพศออกและเปลี่ยนด้านหลังอันนี้เปลี่ยนด้านหลังเขียนเลยสองห้าหนึ่งสองที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าวสก
ครับผม ยก อื
ใช่ไหม
มครับผม
อ่านี่จานด้านหน้าเหมือนกัน
ครับผมผมว่านี่ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกนะครับ
หลักพันหลักพันยังหลักพันอยู่เลย
ยังหลักพันนะครับ
โอ้โหน่าเก็บมาก
ผมว่านะถ้าไปเจอตามสนามนะผมว่ายังยังเจอซื้อเก็บกันได้นะครับ
โอ้โห
ที่แบบว่าสนามพระหรือว่าร้านพระที่แบบว่า
คือ
นะครับ
พวกนี้นะถ้าถามถ้าถามทั้งเรื่องทางด้านว่าซื้อไว้เก็งกำไรมันจะขึ้นมากมายไหมไม่มีทาง
ครับผม
เพราะว่าไม่ให้รูปลักษณ์ที่เป็นรูปหลวงปู่
อ๋อ
แต่ถ้าด้านพุทธคุณ พี่บอกเลยนะ
ไม่ ไม่แพ้แน่นอน
แม่แพ้เปิดโลกยันดวงเศรษฐีอะไรต่างๆแน่นอนอ่าคือถามสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์น้อยอะนะ
ครับ ครับผม
เออ
ท่านผู้ชมนะครับที่มีกำลังทรัพย์น้อย
เอออย่างเงี้ย ไม่เกินห้าพันบาท
อืม
พี่ว่าเดินหาซื้อได้นะอ่า
อืมครับผมแล้วก็มาต่ออีกรุ่นต่อไป
อ่ะ นี่ไปนอกนอกวัดยัง
น่าจะนอกวันแล้วนะครับ
อ่านอกวัดแล้วนะ อ่าท่านนั้นอ้าว
อ่าโอเค
นี่อันนี้ เป็น สองห้าหนึ่งสาม
อ่าครับผม
วัด
พานนกครับ
อ่า
อืม
อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกัน โดยใช้บล็อกหน้าของ
อ๋อของของปีหนึ่งสองโอ้โหปั๊มกันแบบว่า
หนึ่งสอง นะ ปั๊มกันใช้กันไปมาเทียบอ่า
อ่าแต่แค่เปลี่ยนหลัง
อ่าเปลี่ยนหลัง
อ๋อ
เมื่อกี้อ่าอ่าอาจจะก๊อปปี้มันก็เป็นการก๊อปปี้กันไปก๊อปปี้กันมา
อืมครับ
อ่าอันนี้ เดิมข้างหลังเป็นยกช่อฟ้า
ครับ
อ่าหน้าหน้าเป็นยกช่อฟ้า
ครับ
มือหน้าก็เหมือนกันเป็นหน้าเดียวกับยกยกช่อฟ้า
อื ม ครับผม
อันนี้แล้วก็เปลี่ยนหลังเป็น
ครับ
เปลี่ยนหลังเขียนว่าที่ระลึกงานวัดพานก
ครับ
สองห้าหนึ่งสามแล้วก็เป็นตัวยันหลวงพ่อกันเหมือนเดิมอ่าเนี่ยนี่เป็นสองห้าหนึ่งสามื
อืม อ มครับผม
แต่พอเวลาเป็นสองห้าหนึ่งสาม
ครับ
จะเปลี่ยนจากจานหน้าเป็นจาน
หลัง
หลังอ่า
อื มทีนี้มีความรู้เรื่องเหรียญนอกวัดอีกเหรียญหนึ่งละ
อ่านี่อ่านี่จานหลัง
อืมนี่สร้างให้วัดพันนกอีกรอบหนึ่ง
อ่า ปีหนึ่งสามอ่า
โอเค อ่ะแล้วก็มาอีก
ผ่านจากวัดพนกไปวัดข้างๆ
อืม
บล็อกหน้าเป็นบล็อกเดียวกับหนึ่งสามไหม
บล็อกเดียวกันครับ
อ่าบล็อกหน้าเป็นบล็อกเดียวกับหนึ่งสาม
อืม
ของวัดพนก
ครับ
แต่เปลี่ยนด้านหลังนะจากวัดพนกเป็นวัดลุ่ม
วัดลุ่ม
อ่าชื่อวัดลุ่มจะ
อืมอยู่ไกลจากวัดสแกไหมครับพี่นิว
โอ้โหน่าจะมีสักยี่สิบโลอ่ะยี่สิบสามสิบโลอ่ะ
โอ้ โอ้โหก็ยังไกล
เข้าไปในป่าสมัยก็เป็นป่า
อืม
ทางไปวัดหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
โอ้ครับผม
ต้องผ่านโอ้โหผ่านบ้านหีบใช่ป่ะ
ครับครับ
วัดจากวัดสแกไปก็วัดขุนทิพย์วัดขุนทรายวัดโคกช้าง
อืม โอ้โหยาว
ยาว
เทิดไล่วัดที่อยุธยานี่ยาวครับท่านผู้ชม
วัดบ้านหีบวัดนางชีโอ้
ครับ ครับผมโอ้ยาวไปครับ
วัดสามบัณฑิต
ครับ
วัดโพธิ์สหาวัดลุ่มวัดพนก มันเป็นเส้นทางเดินทัพของ พระเจ้าตาก
อื
นะ
มก็ไปใกล้ไปประวัติประวัติศาสตร์ซะแล้ว
ไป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 ใส่ครับ
เอาครับมา
อ่าอันนี้ว่าอันนี้วัดลุ่มนะอันนี้วัดลุ่มอ่าอ่าเหมือนกันเสร็จจากวัดลุ่ม
มาครับผม ครับ
ก็ไปเป็น วัดโพสาวหาร
วัดโพสาวหาร
อ่าฮะ
อืมครับอย่างนี้วัดโพสาวหารนี่ก็อยู่ไกลจากวัดสแกไหมครับ ก็น่าจะไกลอยู่นะครับ
ให้กูไล่ใหม่นะ
พอแล้วครับ
วัดโพสาวหารก็อยู่ระหว่าง วัดลุ่มกับวัดพนก
อ๋อเอาอ๋ออยู่ใกล้กันสามวัดนี้
เออวัดพวัดพนกวัดสุดท้าย
อืม
แล้วก็วัดโพสาวหารแล้วค่อยวัดลุ่ม
ครับผม
แล้ววัดสามบัณฑิตอ่ะไล่ย้อนขึ้นได้ไหม
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นเหมือนกันแต่อันนี้จะออกปีสองห้าหนึ่งห้า
อืมครับ
บล็อกหน้าเหมือนกันบล็อกหน้าเป็นบล็อกที่ใช้ไม่มีตัวไม่มีวส ส่วนด้านหลัง
อืมครับ
เป็นที่ระลึก วัดโพสาวหาร
อื
วัดโพสาวหารนี่ก็มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระเจ้าตาก
ม ครับ
ตอนที่ทรงตีฝ่าวงล้อมพม่า
อื
ที่จะไปเมืองจันทร์นะนะ
ม ครับ
อ่าบ้านเขาเรียกบ้านโพสาวหาร
ว่านโพสาวหารนะครับ
อ่าก็มีผู้หญิงนะออกมาช่วยสู้รบ
อืม แล้วก็เหรียญถัดไปพี่นี่ผมเห็นว่ามีโค้ดด้วยนะครับ
อ่า
อันนี้รุ่นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นศูนย์ห้าวัดพนก
อืมซึ่งสร้างสร้างหลัง
แต่ไม่ใช่ศูนย์ห้าไม่ให้ไม่ให้ศูนย์ห้าเดียวอันนี้
เข้าใจครับเข้าใจ
เป็นศูนย์ห้าที่ออกปีสองห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าไหมครับ
ใช่น่าจะออกวัดพนกจะสังเกตได้ว่าทำสามครั้งแต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนบล็อกหน้า
อืม
แต่ใช้บล็อกหลังเดียวกับอันแรก
อ๋อครับผม
อ่ากับบล็อกหนึ่งเป็นแต่รุ่นนี้จะมี โค้ดต่อกำกับไว้
อืม
ที่ใต้อาสนะ
ครับ
โค้ดตัวนี้อ่านว่าอะไรเป็นตัวอะไรออฟ
เดี๋ยวขอขอขอชมหน่อยครับพี่นิว เดี๋ยวก่อนนะ
โค้ดตัวนี้เจอที่ไหนบ้าง
ผมดูเป็นเหมือนดอเด็กนะครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่าเหมือนดอเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่จริงมันไม่ใช่ดอเด็ก เจอที่ไหนบ้างโค้ดตัวนี้เจอที่ไหนบ้างออฟ
เจอที่ไหนบ้างเหรอ
เจอในพิมพ์ไหนบ้าง
โอ้โหผมผมจำไม่ได้ครับพี่นิว
ตายตายตายอะไรวะเนี่ย
<laughs> นึกไม่ออก
เหรียญพัดยศหลวงพ่อใหญ่
อ๋ออ่ะเออนึกออกแล้วครับนึกออกนึกออกแล้ว
ใช่ไหม ฮะ อ่า
อ่าครับผมพายกพ่อใหญ่ครับ
อ่า
อ่านั่นเจอ
มันไม่ใช่ดอเด็ก
มันคืออะไรครับ
มันเป็นตัวย่อของ วอแหวน
อ่าฮะ
สอเสือ
ครับ
กอไก่ที่ซ้อนกันออกมาอยู่ในตัว
อ๋อเป็นโค้ดวัด
เออเป็นโค้ดวสก
อ๋อ
เนี่ยคือโค้ดวสก
เฮ้ยความรู้ใหม่จริงครับพี่
อ้าว จริงๆครับเราไปไปลองลองไปเปิดดูเหรียญหลวงพ่อใหญ่พัดยศปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ
อ๋อครับ
จะต่อโค้ดตัวนี้ไว้ด้านหลัง
อืมใช่ใช่ใช่
ข้างในตัวอักษรเนี่ยข้างในตัวที่เรามองว่าเห็นมันเป็นตัวดอเด็กเนี่ย
ครับ
ที่จริงมันคือหัวแหวนสอเสือกอไก่
ที่อยู่รวมกัน
กอไก่อาจจะอยู่ข้างนอกโค้งสุดใช่ไหม
ครับ
แล้วลองมาอาจจะเป็นสอเสือใช่ไหม
ครับผมแล้วก็วอลแหวน
แล้วแหวนอยู่ข้างใน
อ๋อ โอ้โห
เออ
นี่ความรู้ใหม่จริงครับพี่นิว
หลายๆคนก็บอกโอ้ยต่อโค้ดดอต่อโค้ดดอ
อ๋อโอเคครับ
นั่นคือคนไม่รู้ และสุดท้าย
อ่ะครับผม
จากทำชุดพวกนี้เสร็จแล้ว มาทำเหรียญหลวงพ่อกันครั้งสุดท้าย
ครับ
อ๋อมันมีบล็อกไว้ก่อนดิมีหนึ่งหกนี่หนึ่งหกอยู่ไหน
หนึ่งหกเหรอครับ
หนึ่งหกวัดสแกอะอยู่ไหนวะมีป่ะ
ไม่มีนะครับใช่ไหม
เออใช่ไม่มีหนึ่งหกวัดสแก
เออ เหรียญเราไม่ครบ
เออเหรียญเรามีไม่ครบเว้ย
ครับพี่นิว ใช
มันมี่วัดสแกหนึ่งหกอีกอันหนึ่งเราไม่มีของ
อืมก็
ใช่ป่ะอันนี้
ก็ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะครับ
มันหายาก
ช่วงนี้ ใช
ไม่ค่อยเจ่ออ่ะข้ามไปขออนุญาตข้ามหนึ่งหกไปแล้วกัน
ครับผม
อ่ะ อันนี้ ปีสองห้าสองแปดอันนี้ยังหลักพันต้นๆพันกว่าบาทเลย
อ่าครับผม
พันห้าเนี่ย
ครับ
อ่า อันนี้คือ เหรียญหลวงพ่อกัน
อืม
ออกวัดหนองน้ำส้ม
อ่ะครับเคยได้ยินอยู่ครับ
อ่าวัดหนองน้ำส้มจะออกไปทางวัดบ้านช้างทางนู้นละวัดบ้านช้างวัดหลวงพ่ออ่อนละ
ครับผม อ๋อ
ถ้าไปไปไปวัดพันนกวัดลุ่มวัดพลทหารเลี้ยวซ้าย
ครับ ครับ
วัดหนองน้ำส้มเลี้ยวขวา
อืม
อ่าอันนี้อันนี้หลวงพ่อใหญ่เสียแล้วสองห้าสองแปดหลวงพ่อใหญ่ไม่อยู่แล้ว
อ่าครับผม
หลวงพ่อใหญ่เสียปีสองห้าสองห้า
อืมครับ
อ่า อันนี้มาขอเมตตาหลวงปู่ดูสร้าง อาจจะจัดสร้างมาแล้วมาให้หลวงปู่อธิษฐานจิตอย่างนี้ดีกว่า
อืม อ๋อครับผม
อ่า วัดหนองน้ำส้มอ่าอันนี้ปีสองห้าสองแปดอันนี้
ใช่
ค่าความนิยมยังถูกมาก พันกว่าบาทรวม
อืม ก็ยังหาเช่าซื้อกันได้นะครับ
หลวงปู่ดูอธิษฐานจิตแน่นอน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เออเป็นเหรียญที่ดีที่ราคายังไม่แพง
อืม
อ่านี่นี่อันนี้ถูกกว่าพระที่หลวงปู่ไม่ทันหลวงปู่อีกนะ
อืม
ผมข้าวหลามตัดสี่ศูนย์เงินองค์เท่าไหร่
ผมข้าวหลามตัดเนื้อเงินสี่ศูนย์อ๋อ
สามพัน
ใช่ครับประมาณนั้นสองพันห้าสามพันอยู่เนี่ยครับ
อ่า อ่าล็อกเก็ตรุ่นใหม่ๆ อะไรเท่าไหร่
สองพันสามพันต้องมีครับผม
เออ รุ่นหลวงพี่ทำแปดพันเลยเห็นขายกันอ่ะ
<laughs> ใช่ครับอันนี้ทานหลวงปู่แน่นอน
พันห้า
พันห้า
ของบางอย่างอ่ะ
น่าสะสมมากครับท่านผู้ชม
<laughs> ของบางอย่างของบางอย่างนะเป็นของดีที่บางคนไม่รู้ไม่มีการโปรโมทไม่มีการเอามาคุยถึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ อืม
ก็เป็นช่องทางที่ทำให้สำหรับคนที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ดูนะ
ครับผม
แล้วอยากจะมีของที่ทันท่านเสกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหลวงพ่อกันวัดหนองน้ำส้ม
ครับ อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้
ใช่ครับ
ครับ
อืม
นะวันนี้เราก็แนะนำเหรียญหลวงพ่อกันจนมาจบครบกระบวนความ
ครับผม
กว่าจะเก็บหามาได้ขนาดนี้เอามาให้ พี พี เอฟ ซี ดู
ครับผม
ไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่ผมว่าเหรียญหลวงพ่อกันปีศูนย์ห้านี่เป็นพระเหรียญหนึ่งที่หายากของหลวงปู่ดูเลยนะครับ
เอาท้าเลยนะ
ท่านผู้ชม
เปิดโลกสวยๆเนี่ย
ครับ
มีตังก็ซื้อได้
ใช่
พันนกสวยๆเนี่ยหาไม่ได้
ใช่ครับ
วัดสแกสวยๆแชมป์ๆเนี่ย
หาไม่ยากมากครับ
อืม
มีแต่คนห่วงครับ
อ่ะจริงไหม
จริงครับแดงๆสวยๆคนห่วงมากครับผมเคยเห็นเหรียญหนึ่งแดงมาก
อืม ขายไหม
ไม่ขายให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
อืม
จนเรายอมอะครับ
นั่นแหละ
ใช่ครับพี่นิว
ฮะแล้วก็วันนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปไปดูใน อี พี ถัดไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ครับ
เป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปดีๆเอามาเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์อีกนะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ